และ 5 อันดับ เพลงอลัง! ที่มาตังขอร้อง สาวน้อยมาตังแชมป์จากเดอะสตาร์ 11 จะมาร้องเพลงเพราะๆที่ตัวเองชอบ อยากรู้ว่ามีเพลงอะไร และจะเพราะแค่ไหน ต้องติดตาม
มาเลยนะครับช่วงนี้นะฮะ5ดับร้อนแรงแรงแรงของเรานะครับผมรอเรือนะฮะ
ชอบมากเลยนะคะ เมื่อกี้ทิ้งท้ายไว้นะคะ ว่าวันนี้เราจะไม่ได้เป็นคนจัดแรงเองนะคะแต่ว่าเราจะให้น้องมาตังแชมป์เดอะสตาร์คนล่าสุดนะคะมาจัดแรงให้เราเลยนะคะ
ครับ ครับ
โดยหัวข้อคือเพลงอรังที่มาตังขอร้อง เป็นเพลงที่น้องเขาอยากจะขอร้องด้วย
ใช่แล้วนะครับจะมีเพลงอะไรบ้างนะครับไปดูกันหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะ มาตังเดอะสตาร์ 11 นะคะ วันนี้มาตังจะมาจัด 5 อันดับร้อนแรงแรงแรงนะคะ กับ 5 อันดับเพลงสุดอลังการที่ตังขอร้องนะคะ
อันดับที่ 5
อันดับที่ 5 ค่ะ คือเพลงแพ้คำว่ารักนะคะ ของพี่ป๊อบปองกูลค่ะ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ฟังสบายๆง่าย ๆ แต่ว่า มีความหมายที่ดีแล้วก็ได้รับอารมณ์ที่แอบเจ็บนิดๆนะคะ ซึ่งตังก็เลยจัดให้อยู่อันดับที่ 5 ไปเลยค่ะ อย่ารังแกคนที่ไม่มีใคร ด้วยคำว่ารักเลยแย่แค่นี้ค่ะ
อันดับที่ 4
ค่ะ อันดับที่ 4 นะคะ อยากหยุดเวลาค่ะของพี่ศรัณย่านะคะ เพลงนี้เนี่ยคือเพลงที่มีความหมายเศร้ามากแล้วก็ฟังครั้งแรกก็โดนเลย จะเคยฟังอีกเวอร์ชันหนึ่งของพี่ปามี่ค่ะ เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงก็แต่ว่าโดนคนละแบบอย่างของพี่ศรัณย่าจะเป็นแบบแนวเก่าหน่อย แต่ว่าของพี่ปามี่ก็ใหม่ขึ้นมา แต่ว่ามันยังคง มีอารมณ์เดิม แล้วก็ยังคงเขาคงเรื่องเดิมอยู่ค่ะ ก็ชอบค่ะ อยากจะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย
อันดับที่ 3
อันดับที่ 3 นะคะ ปลายทางแห่งฝันของพี่โดมจารุวัฒน์ค่ะ ความหมายดีมากๆสำหรับตานะคะ ในการแข่งขันเดอะสตาร์เพราะว่าเป็นเพลงที่ให้กำลังใจแล้วก็ บอกเราว่าอย่าท้อแล้วก็ทำให้ตังฮึดสู้เมื่อได้ฟังเพลงนี้นะคะ ก็ เพลงนี้ มีแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งทำให้ตัง ก้าวผ่านความเหนื่อยความท้อในแต่ละขั้นจนมาถึงวันนี้ค่ะ วันที่ตังประสบความสำเร็จนะคะ ปลายทางแห่งฝันจะไกลสุดไกล แต่ว่าฉันจะสู้สุดใจ สูงชันเท่าไร จะปีนขึ้นไป ไม่มีวันยอมพ่ายแพ้
อันดับที่
ค่ะ อันดับที่2นะคะคือเพลงที่หนึ่งในหัวใจเธอนะคะของพี่แก้มวิชญาณีค่ะก็ที่เลือกเพลงนี้เป็นอันดับที่2เพราะว่าก็เพลงนี้เคยร้องกับพี่แก้มเพราะว่าคือเราสายร้องด้วยกันแล้วก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของพี่แก้มทำให้เราได้ขึ้นมาเอาเพลงนี้เอามาร้องด้วยกันแล้วก็ ใส่พลังกันอย่างเต็มที่ไปเลยในวันนั้นค่ะบอกเลยฉันนั้นท้อก็เหนื่อยเหลือเกินเธอไม่ยอมให้เดินเข้าไปถึงทุ่มเทให้เท่าไรก็ไม่ใช่ที่หนึ่งในหัวใจเธอสักที ค่ะ
อันดับที่หนึ่ง
อันดับที่1 1 1 1 1ค่ะคือเพลงเธอผู้ไม่แพ้นะคะก็เป็นเพลงของพี่เบิร์ดธงชัยนะคะเพลงนี้ที่หนูเลือกเป็นอันดับที่1เพราะว่าเป็นเพลงที่หนูชอบมากๆแล้วก็ หนูมีความสุขที่ทำเพลงนี้ออกมาได้ดีแล้วก็ในวีคนั้นที่ได้ร้องเพลงนี้คือวีคเพลงของพี่เบิร์ดก็คือพี่เบิร์ดเขามาฟังทุกคนร้องเพลงของเขาด้วยก็ดีใจ ที่นักร้องต้นฉบับเขามานั่งฟังเราร้องเพลงของเขาแล้วก็เป็นเพลงที่ ให้กำลังใจเราแล้วก็เพื่อนๆทุกคนแล้วก็ให้กำลังใจคนที่กำลังท้อคนที่กำลังลำบากแล้วก็เหนื่อยยากแล้วก็เราก็อยากจะส่งทอดเพลงนี้ให้กับคนที่เขากำลังล้มและอยากจะให้เขาลุกขึ้นมาสู้ค่ะ ค่ะและทั้งหมดนะคะก็คือ5อันดับเพลงนะคะที่เป็นเพลงอลังการที่ตังขอร้องนะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามซิงเกิลแรกของมาตังด้วยนะคะชื่อเพลงว่าอัศจรรย์ของหัวใจนะคะก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะดอกจัน123 5009ค่ะที่ KKBOX แล้วก็ iTunes ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
น้องเหมาะมากเลยนะคะ ว่าเป็นแชมป์ The Star คนล่าสุดเลยนะคะ
ถูกต้อง
เพราะว่าน้องอลังจริง
อลังมากเลยแต่ละเพลงที่เลือกมานี่ก็อลังเหมือนกันนะ
ใช่แล้วนะ แล้วอย่างที่บอกเมื่อตอนที่ประกาศแชมป์เราก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับน้องนะโอ้โหแบบน้องยังเป็นเด็กน้อยที่มีความสามารถมาก
อืม ถูกต้อง ใช่เมื่อกี้ก็นั่งนับอายุกันอยู่นะครับว่าต่างกันเท่าไหร่นะฮะ
ห่างจากนาวอ่ะ10 ปีอ่ะคิดดูแล้วกันเราจบไปแค่นั้น <laughs> เราจะจบไปแค่นั้นไม่แต่ว่าน้องเป็นเด็กน้อยที่มีความสามารถคิดดูอ่ะอายุ 15 ไม่น้องนี่ไงน้องอายุ15แต่ว่า
ใช่ ครับไม่เรากลับมาเรื่องอายุกันต่อดีกว่านะฮะ ความสามารถนะเยอะมากนะ
มันไม่ใช่แบบเราคิดดูว่า ตอนเรา15เนี่ย
ทำอะไรกันอยู่ฮะ
นี่ยังก่อทรายอยู่หน้าบ้าน <laughs> เล่นแบบ
เล่นทรายนะ
นั่นมา
นะครับก็เป็นช่วงแบบอะไรนะมอะไรนะม 3 ม4ประมาณนั้นนะฮะ
นะคะ ม.3 ปะ ม.3 ขึ้นม .4 โอ้เริ่มไว้ผมยาวอะไรอย่างงี้
นะฮะอ่ะ
แต่ว่าเริ่มจำได้ละ <laughs> เริ่มคิดว่าม.3
<laughs>
ทำอะไร แต่ว่าเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีมิวสิกวิดีโอของมาตังนะคะ
กับ
เพราะวันนั้นเราได้ฟังซิงเกิลที่เขาร้องไปแล้ว เดี๋ยวจะมีการถ่ายมิวสิกวิดีโอนี้เร็วๆนี้แน่นอน
ถูกต้องนะครับและที่จบไปนะฮะนั่นคือ5อันดับร้อนแรงแรงแรงของน้องมาตังนะครับ